ที่สัญญาไว้ไง ที่บอกว่าถ้าให้แฟนคลับเข้างานแต่งหรือมีไลฟ์สดจะให้
ทอง
ให้โอ้ยจริงๆจริงๆใช่เดี๋ยวก่อน
หนึ่งแท่ง ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปรับไปลูกของขวัญ รับเป็นของขวัญ
สำหรับคู่รักคู่นี้แหมแน่นอนว่าโอ้โห เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่แบบสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับพระนางซุปตาก็คือหมากปริญแล้วก็คิมเบอร์รี่ที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขาก็ควงแขนกันมาแจกลายเซ็นปฏิทินช่องสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับเหล่าบรรดา เอฟ ซี ที่ไปรอกันอย่างล้นหลามเลยพร้อมกับมีช็อตน่ารักน่ารักที่หลายคนเห็นแล้วก็ใจฟูนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ยควักเงินซื้อทองคำแท่งให้เป็นของขวัญวันแต่งงานหมากคิมด้วยคือตามคำสัญญาเขาควักให้ตามคำสัญญาที่ให้กับแฟนคลับเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้หมากคิมเขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าให้แฟนคลับเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานนะเขาจะไลฟ์สดให้ดูด้วยเขาจะนู่นนั่นนี่เหมือนให้แฟนคลับเป็นส่วนหนึ่งในงานแต่งงานแฟนคลับก็เป็นปลื้มไงคะเขาทำตามสัญญาเพราะเขาเนี่ยให้แฟนคลับเข้าไปดูได้จริงหมากคิมคือใจกว้างมากอ่าทางด้านของสาวคิมเบอร์รี่เนี่ยก็บอกว่าแค่ได้ทุเรียนก็ดีใจแล้วไม่ต้องอะไรขนาดนั้นหรอกส่วนทองเนี้ยถ้าให้มาคือเหมือนเขาขยันให้เราบอกรับไปเถอะรับไปเถอะเขาบอกโอเครับก็แล้วกันปรากฏว่าเธอรับมาเธอบอกว่าทองนี้เนี่ยจะเอาเก็บไว้ให้ลูกในอนาคตนั่นเองค่ะ
ที่สัญญาไว้ไง ที่บอกว่าถ้าให้แฟนคลับเข้างานแต่งหรือมีไลฟ์สดจะให้
ทอง
ให้
หนึ่งแท่ง
โอ้ยจริงๆจริงๆใช่เดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปรับไปลูกของขวัญ รับเป็นของขวัญ
ไม่มีค่ากำเนิดนะ เออไปขายที่เนี่ย
น่ารักน่ารัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากให้อันนี้เพราะว่า โอ๊ย
อ้วนอ้วนอ้วนเลยโชว์โชว์โชว์
ตามหน้ามีลูกไม่มีแล้วนะ